<laughs> ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก นะฮะ เมษายนนะครับ วันนี้ work from home ครับกักตัวอยู่ที่บ้านไม่ไปไหนฮะ เพราะว่า โอ้โห ผวา จิตตกจิตหลอนเลยนะ <laughs> จริงๆนี้วันนี้นะครับเป็นวันเกิดเจ้ามังกรเล้งนะฮะ ครบรอบ ยี่สิบ ปีนะฮะ จะต้องกินข้าวกันนะฮะ ตอนเย็นครูชาไทย พี่อุ๊บ ดรสุรินทร์เมธานี ปรากฏว่าต้อง สถานการณ์แบบนี้นะฮะ save ตัวเองไว้ก่อนดีกว่า กินเมื่อไหร่ก็กินได้ ก็อวยพรวันเกิดไป โอนเงินโอนทองให้เป็นของขวัญวันเกิดไปนะครับ เลยวันนี้ไม่ออกไปไหนกักตัวหยุดเชื้ออยู่ที่บ้านไม่นะครับ ก็เลยนะ เมื่อวานซื้อของมาตุนเยอะของกินก็เยอะเลยนะครับ มีคนเอาผลไม้ มีปลาสลิดเชียงสลิดน้ำพริกนรกสลิดน้ำพริกตาแดงน้ำพริกแมงดา มีปลากระป๋อง มีแตงกวา มีน้ำพริกเผา เจ๊วัน โอ้โห เต็มตู้เย็นเลยครับ มีผลไม้ มีเต็มไปหมดเลยก็ ไม่ไปไหนครับวันนี้นะครับ <laughs> ก็อยู่บ้านเพราะอาหารน้องแมวก็ซื้อมาตุนมาเยอะแล้วนะครับ บางทีออกไปข้างนอกเราก็ผวา ก็จะพยายามไม่ออกไปอยู่บ้านดีที่สุดนะครับ ก็อยากให้สถานการณ์ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ยอดตัวเลขลดน้อยลงนะครับ พอดูข่าวเสพข่าวทีนะฮะ ก็จะติดตามช่องอมรินทร์ทีวีนะครับ ก็จะผวาเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ อัตราการเสียชีวิต และคนที่เป็นโรคก็เยอะนะฮะ แล้วบางคนก็ยัง ดูจากข่าวน่าสงสารครับ เพราะว่าเตียงเต็มก็ไม่สามารถที่จะไปรักษาในโรงพยาบาลได้ แต่ก็ทุกคนก็มีกำลังใจให้กำลังใจกันนะครับ โอ้ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยเนาะ สองปีแล้วเนาะ คือจริงๆเราเป็นคนในวงการบันเทิงนะครับ ก็ต้อง ทำตัวเองเป็นตัวอย่างที่ดีกับคนทั่วไปนะ ก็พยายามไม่ไปไหน มันเป็นกันหมดนะเนาะ ไม่ว่าคนรวยคนจนคนนอกวงการหรือคนในวงการบันเทิงนะฮะ ไปแบ่งชนชั้นวรรณะไม่ได้เลย และจริงๆนะฮะ มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเพียงแต่ว่าบางทีเราดูข่าวเสพข่าวเราก็จิตตกจิตหลอนไป เพราะว่ามันสามารถเซฟได้แบบถ้าเราใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยนะฮะ อยู่เว้นระยะห่างนะฮะ โดยการ ไม่ เข้าอะไรใกล้ตัวนะฮะ แล้วก็เซฟตัวเองไว้ อย่างคนที่เป็นนะฮะ ที่เขายังไม่ได้ไปอยู่ โรงพยาบาลก็จะมีคนนำข้าว มาแขวนไว้หน้าบ้าน โอ้ดีมากเลยเนาะ ตรงเนี้ย ก็ยังคิดเหมือนกันเลยเนาะ เกิดสมมติโชคร้ายลูกเป็นนะแล้วใครจะมาดูแลเพราะน้องแมวเยอะมากอะ เป็นห่วงน้องแมว ตอนนี้เป็นห่วงน้องแมวมากที่สุดเลยนะฮะ ก็มันก็จะเป็นหวัดคอกๆแคกๆ แต่ก็ยังรับรู้รสกลิ่นนะฮะ ก็คือตอนนี้คนเป็นหวัดคนไอคนจามก็จะผวานะ เอ๊ะ กูเป็นหรือเปล่า ฉันเป็นหรือเปล่า มันเป็นอย่างนี้กันทุกคนเลยพอถามคนรอบข้างเขาบอกเหมือนกันหมดเลย จิตตกจิตหลอนเหมือนกันหมดเลยฮะ และที่สำคัญคือเวลาเราไปไหนเราเจอคนเราก็จะระแวงรังเกียจอะ บางทีคนไอคนจามอะไรเรารู้สึกเราก็อยากจะถอยถอยห่างนะเนาะ มันมีความรู้สึกเหมือนกันหมดเลย <laughs> บางที ดูเขาก็เหมือนรังเกียจเรานะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมองฉันอย่างนี้เนาะ <laughs> นะครับโอ้ยก็มานอนเล่นรับลมเย็นหน้าห้องนะฮะลมเย็นอากาศถ่ายเทดีน้องๆกินเสร็จเขาก็นอนทำความเช้ามาก็ทำความสะอาดห้องตอนนี้ทำเองท่านน้องๆไม่ค่อยมานะครับก็บอกว่าอยู่ห้องกันทั้งมังกรเล้งชาไทยเขาก็จะอยู่ห้องก็อ่าเมื่อวานเล้งก็มาเอาของกินไปตุนไว้เยอะเลยมีทั้งโอ้โห สลิด ปลาสลิดแดดเดียวแช่แข็ง เนื้อปลาแล่สลิดมีเชียงสลิดมีน้ำพริกมีหมูไปซื้อหมูอะไรเขาที่อยากกินน่ะเขาจะบดทอดใส่น้ำปลาใส่ผงรีอะไรเขาเนี่ยตอนเย็นน่ะซื้อไว้ต้องสามร้อยกว่าบาท แล้วก็ผลไม้ทั้งมะม่วงทั้งส้มโอ้ยกินได้เป็นกินยาว <laughs> กินได้ยาวๆเลยนะฮะก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะครับเราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้เนาะอืม ก็จริงๆอาทิตย์นี้มันจะต้อง วันนี้จริงๆนัดหมอปลาคุณน้ำฟ้านัดก็ไม่อยากไปแล้วควรจริงต้องถ่ายรายการด้วยที่ช่องทีวีพูลไปก็ไม่อยากไปถ่ายยังไม่อยากทำอะไรเลยพรุ่งนี้ต้องเดินทางไปเพชรบุรีก็คงจะไม่ได้ไปแล้วเสาร์ก็ถ่ายรายการอ่าโทรแหลกแจกดะไม่รู้ว่าเสาร์นี้จะจะมี อ่าอะไรกันหรือเปล่าระงับ cancel หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องฟังจากทางช่องอีกทีหนึ่งนะฮะส่วนอาทิตย์ตอนนี้ก็ได้งานพรีเซนเตอร์อ่าปุ๋ยน้ำอีเรียมคันไถจะถ่ายเร็วๆนี้นะฮะก็ครูชาไทยเป็นไอ้ขวัญคือเป็นอีเรียมเวอร์ชั่นทันสมัยนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามดูว่าจะมีอะไรที่ สนุกสนานฝากท่านผู้ชมนะครับโอ้เหนื่อยกันหน่อยนะครับสู้ๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับอย่าเพิ่งท้อนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเขาอยู่ในห้องกันเขาก็จะนอนทำเองเออเองครับตอนนี้ทำเองทุกอย่างเลยเดี๋ยวเย็นว่าจะเนี่ยเมื่อเช้าซื้อข้าวกล่องจากบิ๊กซีหน้าคอนโดเย็นว่าจะเก็บตำลึงหลังบ้านต้มจืดตำลึงแกงจืดตำลึงใส่ อ่าเต้าหู้ไข่หมูไม่ใส่เนาะแล้วก็ใส่รสดีหน่อยน้ำปลาหน่อยแล้วก็เจียวกระเทียม โรยหน้าแล้วก็พริกไทยกินกับข้าวร้อนๆว่าจะทำตอนเย็นนะเพราะว่าอ่า ข้างห้องพี่หมึกเขาให้เขาให้ครัวหลังบ้านเลยให้กุญแจจะทำอะไรก็ทำเลยมีแก๊สอะไรนะไอ้ปิกนิกอะเขาเรียกอะไรนะอ่าถังแก๊สปิกนิกเล็กๆโอเคนะครับเดี๋ยวพี่อุ๊บจะปิดช่องแล้วเดี๋ยวจะนอนแล้วนะวันนี้ก็ได้พักผ่อนนะไม่ออกไปไหนแล้วเนาะออกไปทุกวันก็เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าเราจะไปรับเชื้อมาจากใครมั่งนี่นอนเอ๊ะคิมเบอรี่ไปไหนโลกปกติคิมเบอรี่ก็จะมานอนด้วยนี่นอนตอนนี้เห็นไหมมีหมอก มีเสื่อ เป็นตะเท่านี่ของที่นะฮะมีหม้อได้มาเมื่อวานได้มะม่วงมาจากหมอเกตมะม่วงไอ้อะไรนะดอกไม้ อากาศเย็นสบายๆนะครับโอเคนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่ง subscribe ติดตามช่องอุบริยะนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย